อาจารย์แม่เคยปฏิบัติวันก่อนที่เคยปฏิบัติอยู่บวชบวชใหม่ๆเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่บวชไม่นาน บวชใหม่ๆก็ปฏิบัติ ไป ตอนนั้นเห็น ตัวเองก็ไป ไปไป ไปเอาอาหารตอนเช้า ไปรับอาหารตอนเช้า ก็กำลังเดินออกไปค่ะ รู้สึกว่า เห็นตัวเองอ่ะ กับภูเขากับตาน้ำกับ ภูเขาต้นไม้ ดิน กับตนเอง มันเข้ากันเป็นธรรมชาติไปหมด มันเป็นเนื้อเดียวกับกับธรรมชาติไปหมด รู้สึกว่าจิตมันไม่แบ่งแยกว่านี่ต้นไม้นี่นี่ดินนี่เรา นี่อะไรก็มันเป็นธาตุเดียวกันหมด แต่พอรู้สึกอย่างนั้น ในช่วงแวบหนึ่ง อย่างนั้นมันรู้สึกว่ามันมีความสุข มันไม่มีมันไม่มันไม่ได้แบ่งแยกตนออกมาจากธรรมชาติ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเราก็เข้าใจธรรมชาติมากว่า เราเข้าใจธรรมชาติพร้อมกับตัวเราเองว่า เราเห็นว่าเราเป็นธาตุ สิ่งข้างนอกก็เป็นธาตุน้ำเป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แต่เราก็เป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ถ้าเราขาดน้ำภายนอก ตัวเราก็ น้ำภายในเราก็ตั้งอยู่ไม่ได้ น้ำเป็นพิษน้ำไม่ดีน้ำขาดมันไม่มีน้ำดื่มน้ำที่สกปรกน้ำดื่ม ไม่ไม่มีร่างกายของเราก็จะขาด เหมือนเหมือนกันกับธรรมชาติมันอยู่กันไม่ได้มันอยู่ไม่ได้เราขาด ขาดสิ่งภายนอกธาตุทั้งสี่ที่ที่ภายนอกเราก็อยู่ไม่ได้ ธาตุ ธาตุไฟก็เหมือนกันกายของเราก็มีธาตุไฟ ข้างนอกก็มีธาตุไฟที่จะมาหุงต้มอาหาร ธาตุไฟในในร่างกายของเราก็ ช่วยเผาผลาญอาหาร และธาตุ ธาตุไฟของเราไม่สอดคล้องกับธาตุไฟข้างนอก มันก็ไม่ได้วันไหนเห็นไหมอากาศร้อนมากเราก็เราก็กระวนกระวายกระสับกระส่ายถ้าร้อนจนอุณหภูมิสูงกว่าร่างกายของเราเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ธาตุลมก็เหมือนกันวันไหนถ้า ลมลมไม่พัดลมนิ่งร่างกายของเราก็จะ เกิดการ อึดอัด เหมือนร้อนก่อนที่ว่าฝนจะตกมันอึดอัด อึดอัด ตัวเราก็อึดอัดแต่เพราะว่าลมข้างนอกอากาศข้างนอก มันช่วยแต่พอดีอากาศภายในของเราก็จะได้รับอากาศที่ดี มันก็จะสอดคล้องกับ กับธาตุทั้งสี่ของเรา ก็ดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมเราขาดอากาศหายใจอากาศข้างนอก ไม่ดีมีควันพิษมี มีสภาพแวดล้อมไม่ดีเผาขยะ เราก็ได้รับอากาศที่ไม่ดีเข้าไปข้างใน อากาศภายในของเราก็ก็ไม่ดีมันก็อยู่กันไม่ได้ การอากาศภายนอกหายใจก็ไป ไม่มีอากาศหายใจข้างนอกเราก็ตั้งอยู่ไม่ได้ร่างกาย นะ คือว่า พอเราพอเรามันเป็นพอมันกลมกลืนกับธรรมชาติชั่วแวบหนึ่งแต่ว่ามันมันตีแตก ทำมันตีแตกมัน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 ตีแตกกลุ่มไปหมดว่าอ๋อเนี่ยที่ว่า สภาพแวดล้อมข้างนอกก็คือมีความสำคัญว่าเราต้องรักษาป่าไม้ เราต้องรักษาตาน้ำให้มันบริสุทธิ์เราไม่ทำลายธรรมชาติตัวเรากับธรรมชาติมันเป็นอันเดียวกันถ้าเราทำลายธรรมชาติเหมือนกับเราทำลายตัวเราเอง เรามีฟันพิษ เรามีฟันพิษข้างนอกเราก็ร่างกายของเราก็ทนต่อสภาวะนั้นไม่ได้ร่างกายของเราก็ต้องตายมีโรค นั่นแหละกดินน้ำไฟลม มันมีความผสมกลมกลืนกัน กับ ธาตุของเราก็ถึงให้ว่าเรียนว่ากรรมฐานว่า ธาตุทั้งสี่ให้เราเข้าใจ แล้วก็เวลาเราไปลดสักกายทิฏฐิ เราก็จะเห็นตลอดว่า กายนี้มันเป็น กายที่ยืนเดินนั่งนอนนี้ มันไม่ใช่เป็นเราถ้าเราถ้าเป็นเราเราต้องบังคับได้ว่าอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้อย่าเป็นอย่างนู้น นี่เราบังคับบัญชาไม่ได้ เราก็ต้องให้มาเห็นให้เกิดสภาวะธรรมในการเห็นให้ชัด เราต้องเจริญ ให้ต่อเนื่องให้อย่าอย่าทิ้งกรรมฐานอย่าทิ้งการปฏิบัติอย่าทิ้งการฝึกจิต ค่ะวันนี้ก็